เปรียบเทียบรองเท้าวิ่งตัวท็อประหว่าง Asics Metaspeed Sky Paris และ Nike Alphafly 3 สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เรามารีวิวเปรียบเทียบรองเท้าวิ่ง 2 คู่นะครับ ระหว่างตัว Asics Metaspeed Sky Paris นะครับ แล้วก็ตัว Nike Alphafly 3 เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนนะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับ ผมเนี่ยวิ่งเช้าวิ่งเย็นไม่ไหวเลย จะไปลองรันทีนึงเนี่ย โอ้โห แดดเจอความร้อนเข้าไป เดี๋ยวต้องรอให้หมดช่วงของเดือนเมษาก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเริ่มซ้อมลองรันกันได้อย่างเต็มที่ก่อนจะชมคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามช่องของผมนะครับ วิ่งไงอ้วนนะครับทั้งช่องทางของ YouTube ช่องทางของแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางของ TikTok นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย มาดูสเปคของรองเท้าคู่นี้ก่อนนะครับ นั่นคือตัว Nike Alphafly 3 ทุกคนสามารถเข้าไปดูคลิปรีวิวเต็มๆเลยนะ ในช่อง YouTube ผมนะครับ เพราะว่าผมโพสต์คลิปรีวิวไว้เรียบร้อยนะครับ อยู่ในช่องของใน YouTube นะครับ ก็รีวิวลองวิ่งครั้งแรกกับรองเท้าคู่นี้เนาะก็มาคุยกันเรื่องสเปคคร่าวๆของรองเท้าคู่นี้สั้นๆเลยนะ recap มาให้ทุกคนได้ชมนะครับ ก็ตัว Alphafly 3 นะครับรองเท้า Super Shoe ตัวท็อปจัดได้ว่าเป็นรองเท้าที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ก็ตัว Upper เนี่ยก็จะเป็นตัว Atomknit นะ ซึ่ง Atomknit ตัวนี้เนี่ยผมลองใส่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดีกว่าตัว 2 บางคนอาจจะชอบตัว 2 ตรงที่มันจะกระชับหน่อยๆนะครับ แต่ว่าจุดเด่นสำคัญของตัว 3 คือช่วงบริเวณนี้ครับของการสวมใส่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีกว่าตัว 2 เลย ส่วนตัว midsole ตัวนี้เป็น Zoom X นะครับ ตัว Air Zoom มาด้วยกัน 2 ข้างนะ นี่ซ้ายกับขวาตรงบริเวณของ forefoot นะครับ บริเวณที่เราลงเท้านั่นแหละครับ ตรงช่วงนั้นแหละ แล้วก็จะมีแผ่นคาร์บอน 1 แผ่นตรงนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของความมั่นคงและการดีดเด้งที่เกิดขึ้นจากตัวรองเท้าคู่นี้เนาะ ตัว outsole นี่ outsole ก็มีลักษณะยางในส่วนของตัวบริเวณ forefoot เห็นไหมมีแผ่นคาร์บอนนะครับ ดามกลางอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Flyplate ของตัว Nike เนาะวิธีการเลือกไซส์ของ Alphafly 3 นะครับ ผมบอกงี้ผมแชร์ทุกคนอย่างนี้แล้วกันนะ ว่าผมเนี่ยบวกไซส์ขึ้นมาจากตัว 2 ใน 0.5 นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าใส่ตัว 2 มันค่อนข้างกระชับไปนิดนึง แต่ว่าเป็น Alphafly ตัว 1 เนี่ย ผมใส่ 11.5 เหมือนกัน ตัวนี้ผมขยับมาเป็น 12 ผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าที่มันแบบสบายหน้าบริเวณหน้าเท้าครับเท้าหน้าเท้าผมก็ไม่ได้กว้างมากเนาะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมใส่สบายกับรองเท้าคู่นี้ เพราะฉะนั้นแหละผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าคู่นี้อยู่เนี่ย ถ้าคุณต้องการอะไรที่มันกระชับมากๆ แล้วก็คุณวิ่งเร็วเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องการที่มันจะหลุดส้นหรืออะไรเนาะ คุณใส่ตรงไซส์ได้เลย คุณไม่ต้องเพิ่มไซส์เหมือนที่ผมเพิ่มมานะครับ ใส่ตรงไซส์ได้เลย ผมว่า work สุดแหละ คู่นี้เนี่ยตามไซส์มาตรฐานนะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ 220 กรัม ตรงบริเวณส้นเท้าเนี่ย 40 มิลนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าเท้าตรงช่วงนี้ครับ 32 มิล ตัวนี้drop 8 ตอนนี้สีที่ออกจำหน่ายมาของทาง Nike เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 สีเนาะ สีแรกก็จะเป็นสี OG นะครับ หรือว่าเราชอบเรียกว่าสีโปโตเนาะ สีขาว ตรงนี้เป็นส้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีswoosh เป็นสีดำ แล้วก็สีที่ 2 ที่ออกมาก็คือสีนี้นะครับ ที่เป็นสีโวลนะครับ หรือสีเขียวเหลืองเนี่ยครับ สีเขียวปนเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีไฮไลท์ตรงบริเวณของ midsole ที่เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ ออกมา 2 สีแค่นั้นเลย แล้วก็เตรียมรอสีใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะครับ ต่อมาตัดภาพมาที่ ASICS บ้าง นี่วันนี้ Metaspeed Sky Paris นะครับ จริงๆแล้ว ASICS เนี่ย ตัว Metaspeed เนี่ยปี 2024 เนาะ ตัว Paris เนี่ยมีด้วยกัน 2 รุ่นเนาะ ก็คือมี Sky อย่างที่ผมถืออยู่เนี่ย Sky นะครับ แล้วก็จะมีตัว Edge นะครับ Edge Paris นะครับสองรุ่นนี้ของ ASICS เนี่ยมีความต่างกันในเรื่องของการวางแผ่นกับเรื่องของ midsole นะครับ รองเท้า 2 รุ่นนี้ของ ASICS เนี่ยทั้งตัว Edge นะครับแล้วก็ตัว Sky เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มระยะก้าวแล้วก็การเพิ่มรอบขานั่นเอง ทุกท่านนะสามารถเข้าไปชมคลิปเต็มของการรีวิวนะ Sky Paris ได้ในช่องของผมนะครับ ผมโพสต์คลิปไว้ในช่องเรียบร้อยหมดแล้ว มาดูสเปคคร่าวๆของเท้าคู่นี้กันก่อนนะ ตัว Upper นะครับเป็น Motion Wrap เวอร์ชัน2.0 นะครับ ถ้าใครเคยลองตัว Sky Plus ที่เป็น Motion Wrap ตัวแรกเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวนั้นก็โปร่งแล้วนะ ระบายอากาศดีนะ แล้วก็บางมากด้วย ตัวนี้ค่อนข้างทำออกมาได้บางกว่าเดิมอีก แล้วก็โปร่งกว่าเดิมอีก จะเห็นว่าเนี่ยตรงช่วงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะโปร่งมากๆเลย ตัว Motion Wrap เวอร์ชัน2เนี่ยก็จะมีความกระชับค่อนข้างมากเลยนะครับ ในส่วนของตัวลิ้นรองเท้าเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นลิ้นแบบเขาเรียกว่าอะไร ลิ้นแบบโอสคูลมากๆ ในคลิปที่ผมรีวิวไว้รอบแรกเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็สั้นมากๆนะครับ เนี่ยมีการเย็บบริเวณตรงนี้ครับ มีห่วงร้อยกับตัวเชือกแค่นั้นเอง ตัวเชือกคล้ายๆเดิมนะครับ มีตะเข็บซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นลักษณะแบบแบนเนาะ ในส่วนของตัว heel นะครับ ก็จะเป็นแบบสไตล์ ASICS เลยนะ เนี่ย ผมถึงบอกใช้คำว่าโอสคูได้ตั้งแต่ช่วงบริเวณนี้เป็นต้นไป ต่อมาในส่วนของตัว midsole นะครับ ตัวนี้ midsole เป็น FF Turbo Plus อัปเกรดมาจากรุ่นก่อนที่เป็นตัว Sky ใช่ป่ะ Sky Plus แล้วก็ Edge Plus นะครับ ผมเคยลองใส่ แต่ว่าผมไม่ได้เอามารีวิวนะคือแค่ลองใส่ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ตัดสินใจซื้อ Sky Plus นะครับ ตัวก่อนรุ่นเนี่ย พอมันเป็นตัวนี้นะครับ FF Turbo Plus เนี่ย มีการอัปเกรดบางอย่างนะครับ ในส่วนผสมของตัว midsole เนี่ย ยังคงเป็น base ของ PEBA อยู่นะครับ แต่มีการจูนนะครับตัว PEBA ใหม่หมดเลย feeling ที่ได้หลังจากได้ลองวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเทียบกับ Sky Plus นุ่มขึ้นแบบชัดเจนเลยนุ่มขึ้นเด้งเด้งขึ้นด้วย มีแผ่นคาร์บอนที่เสริมตรงช่วงกลางตรงนี้ครับ ก็ช่วยในเรื่องของอาการดีดเด้ง แล้วก็ความมั่นคงต่างๆ ในการวิ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าจะเด่นชัดคือเรื่องของแพลตฟอร์มบริเวณ forefoot ซึ่งมันจะต่างกับตัว Edge Paris เนาะนี่คุณเห็นไหม ตรงช่วงบริเวณเนี่ยครับ บริเวณ forefoot เนี่ยแพลตฟอร์มเขากว้างมากครับ ผมลองไปใส่วิ่งมาแล้ว ถ้าคุณลงแบบช่วงที่หน้าเท้าตรงนี้ครับ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงและแรงส่งได้เป็นอย่างดีเลย ถ้าคุณลงถูกจุดมันนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว outsole เป็น ASICS Grip นี่ ASICS Grip สีแดง ถ้าเป็นตัว Edge จะเป็นสีดำ ก็หนึบ ถนนเปียกหนึบ แน่นอนยางมะตอยซีเมนต์โอเค ใช้ได้ทั้งสองแบบเลย นี่คือรองเท้าตัวท็อปดีๆ อีกคู่หนึ่งนั่นเอง น้ำหนักของเท้าคู่นี้ตามสเปคที่เราอ่านมานะครับ มันอยู่ประมาณ 188 190 กรัม ในไซส์มาตรฐานแบบ 9 UK หรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผมพยายามที่บ้านผมไม่มีตาชั่งเนาะผมพยายามไปหาข้อมูลของเมืองนอกเนาะไซส์ที่ผมใส่เนี่ยคือ 11.5 US นะครับ2 10 29.5 เซนน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้อยู่ประมาณ 220 ก็ในมุมผมค่อนข้างเบามากๆสำหรับ Super Shoe จาก ASICS สเปคของเท้าคู่นี้นะครับ ตัวบริเวณส้นเท้าในสูง 39.5 มิลนะครับ ถ้าเป็น Alphafly สูง 40 มิลห่างกันจุด5นะครับ บริเวณของหน้าเท้าในสูง 34.5 มิลนะครับ ตัวนี้drop 5นะครับ drop แปลกๆไหมแต่ว่าลองใส่มาแล้วก็ไม่รู้สึกครับ ผมซื้อ Sky Paris มาตรงไซส์ครับ ตรงไซส์กับอะไร ตรงไซส์กับ Nova Blast ตรงไซส์กับ Super Blast ด้วยเช่นกัน ผมแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าคุณอยากได้รองเท้าที่มันกระชับ เหมาะสำหรับวันซิ่งของคุณมากๆนะครับ ในการวิ่งแบบ 10 โลฮาฟมาราธอนหรือฟูลมาราธอนเองก็ตามผมแนะนำอย่างนี้ว่าคุณใส่ตรงไซส์ได้เลย แต่ถ้าหากคุณมีหน้าเท้ากว้าง 2E ไหม ผมมองว่า 2E เนี่ยคุณเพิ่มไซส์จุด5หรือ 1 ไปเลย แต่ว่าระวังให้ดีว่าพอใส่แล้วนั้นมันอาจจะมีอาการหลุดส้นเกิดขึ้นได้นะครับ มาคุยกันเรื่องราคาของรองเท้า 2 คู่นี้กันบ้างนะครับ Nike Alphafly 3 ราคาป้าย เอาราคาป้ายที่ออกจากช็อปนะ หรือราคาในเว็บนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 9,400 ครับ แพงไหมแพง แพงมากนะครับ กับ Asics Metaspeed Sky Paris แล้วก็ Edge Paris นะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ 8,500 ครับ ราคาต่างกัน 900 บาท คุณคิดว่าไง ผมให้คุณพิจารณาดูครับว่าราคาต่างราคาขนาดนี้ครับ จริงๆแล้วรองเท้า 2 คู่นี้คุณหาซื้อในช็อปเมืองไทย น่าจะไม่ได้แล้ว อันนี้อาจจะมีอยู่ในบางสาขาของร้าน Nike นะครับ ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ อาจจะมีแค่บางสาขาหรืออาจจะมีแค่บางไซส์ แต่ช่องทางออนไลน์เนี่ยผมถ้าได้ผมเช็คน้องไม่มีละ อย่างเว็บ Nike นะวันที่เราถ่ายคลิปเนี่ยครับก็ถูกถอดออกจากเว็บ Nike ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งน่าจะต้องรอสีใหม่ที่มันกำลังจะเข้ามานะครับ กับตัวนี้ Asics Metaspeed ผมลองไปเช็คในเว็บนะวันที่เราถ่ายคลิปเนี่ย ในเว็บเนี่ยอาจจะเหลือแค่บางไซส์ครับ ไม่เล็กไปเลยก็ใหญ่ไปเลยเนาะลองเช็คดูในเว็บของ ASICS นะครับ ส่วนในตัวแทนจำหน่ายน่าจะ out of stock ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คุณคิดว่าไงในเรื่องของราคา ตั้งแต่ผมทำช่องมาตั้งแต่ผมเริ่มวิ่งมาเนี่ย ผมไม่เคยคิดนะครับว่า วันนี้ผมจะต้องมาซื้อรองเท้าเนี่ย คู่หนึ่งเนี่ย จ่าย10,000มีทอนอ่ะ ผมว่ามันราคาค่อนข้างสูงมาก คือคุณจ่ายเงิน10,000กับเนี่ยคู่เนี้ย คุณได้ตังทอนมา600อ่ะ กับอีกคู่เนี้ยคุณจ่ายไป 9,000อ่ะ คุณได้ตังทอนมา500บาท แต่ มันคือ super shoe ครับ มันคือรองเท้าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก มันคือรองเท้าที่สุดฮิต รวมทุกเทคโนโลยีมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการที่คุณจะต้องซื้อรองเท้าแล้วว่าคุณจะซื้อไปใช้เพื่ออะไรนะครับ feeling ในการวิ่งหลังจากลองรองเท้าทั้งสองคู่นี้ของผมเนี่ย คุยคู่ไหนก่อนดี คุยไนกี้ก่อนเนาะ บางคนก็บอกว่าผมอะ เป็น FC Nike ไง มันก็เลยคอนเทนต์มันก็เลยออกแนวเข้าข้างแบรนด์ Nike ไปนิดนึง อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ลองฟังดูนะครับ ผมอะซื้อรองเท้า2คู่นี้มาในวันเดียวกันเลย แล้วเราก็ ใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 3 สัปดาห์ในการที่หยิบไปใส่ หยิบไปวิ่ง หยิบไปซ้อมต่างๆ ในทุกๆระยะ ตอนนี้วิ่งในไกลสุดคือ 10 โล feeling ของการวิ่ง ไนกี้ก่อน นี่คือรองเท้าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก คุณต้องใส่วิ่ง pace 3 pace 4 pace 5 คุณถึงจะเค้นประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้ออกมา แต่ผมเนี่ยมันวิ่งแบบ pace 6ปลายอ่ะ มันไม่ได้วิ่งไวขนาดแบบจะเป็น elite เงี้ยหรือเป็นนักวิ่งขาแรงเงี้ยครับ สิ่งที่เราได้จากรองเท้าคู่นี้มันเลยไม่เต็มประสิทธิภาพที่รองเท้าเขาจะมีให้ แต่ feeling ของผมเนี่ยในการวิ่งแต่ละทีเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า Zoom X ก็ยังเป็น Zoom X อยู่วันยังค่ำครับ อาการนุ่มเด้ง ชัดเจน และมาตั้งแต่วันแรกที่เหยียบลงพื้นและวันแรกที่ก้าวขาวิ่งครับ การดีดจาก carbon plate หรือตัว Air Zoom ที่มันคอยส่งแรงเวลาคุณลงก้าวแล้วคุณ take ออกไปเนี่ย ชัดเจนตั้งแต่วันแรก จนวันล่าสุดที่ผมใส่รองเท้าคู่นี้เอาไปวิ่งนะครับ มันช่วยการวิ่งในวันนั้นของคุณค่อนข้างเยอะครับ มันทำให้คุณวิ่งได้ดีขึ้น มันทำให้คุณวิ่งได้ไวขึ้น มันไม่เป็นภาระต่อขาคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการลองใส่ Alphafly 3 ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับ พอตัดภาพมาที่ Metaspeed Sky Paris นะครับ หลายๆคนดูคลิปผมแล้ว ผมก็จะพูดเสมอครับว่า ASICS ต้องใจเย็นๆ รองเท้า ASICS เนี่ยที่ผมลองมาแทบจะทุกคู่อะ feeling ในการวิ่งช่วงแรกอะบอกเลยนะครับว่า firm ทุกคู่แบบ firm Superblast ก็ firm Novablast ก็ firm Nimbus นี่ไม่ต้องพูดถึง Magic Speed นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แข็งตั้งแต่วันแรก จะใช้คำว่าแข็งดีใช้คำว่ากระด้างตั้งแต่วันแรกที่เราลองใส่ ถ้าเทียบ Sky Plus ตัวนี้นุ่มกว่าเยอะครับ ความนุ่มของ Sky Paris เนี่ยมันไม่ได้นุ่มเท่า Zoom X ครับ Zoom X มันนุ่มกว่าเยอะ และมันนุ่มชัดกว่าเยอะ ตัวนี้ยังคงมีอาการ firm ในช่วงวันแรก ๆ ที่ผมลองไปวิ่งครับ อาการดีดอาการเด้งมีครับ แต่ไม่ชัดเจนเท่า Alphafly จุดหนึ่งที่ Sky Paris เนี่ยต้องพูดทุกครั้งคือเรื่องของเชือกและลิ้นรองเท้าครับ ลิ้นสั้นมาก สั้นแบบสั้นมากจริงๆ ลิ้นรองเท้าสั้น เชือกก็สั้น พอใส่ทั้งสองผูกมัดแน่นเนี่ยคือมันสั้นนะเข้าใจเขาอารมณ์ผมว่าคือเนี่ย คือคุณให้มาแค่นี้คุณให้ยาวกว่านี้อีกหน่อยก็ยังดีไง ถ้าสมมติว่าเราต้องร้อย runner loop อะผมบอกเลย เชือกไม่พอสำหรับคู่นี้นะที่ผมลองใส่นะ แต่อย่างที่บอกครับ ผมไม่ได้เป็นนักวิ่ง elite หรือนักวิ่งขาแรงที่จะต้องแบบวิ่งเร็วมาก เราพยายามอ่านคอมเมนต์อ่านคนอื่นที่เขารีวิวรองเท้าคู่นี้ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วง speed เนี่ยมันคือ 3 4 5 คุณวิ่งช่วงเนี้ยคุณ feeling คือคุณนุ่มเลย ผมจะทำไงอ่ะก็ผมวิ่งไม่ถึงอ่ะผมวิ่งอยู่แบบ6 6กลางนี่ผมก็หมดแรงแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะว่างวิ่ง pace 3 4 5 ที่มันเร็วแบบเร็ว นักวิ่ง elite หรือนักวิ่งขาแรงเนี่ยคุณจะสัมผัสได้ถึงอาการนุ่มของเท้าคู่นี้ ส่วนเรื่องของการสวมใส่ตัว ASICS เนี่ยติดเรื่องเดียวอย่างที่ผมบอก คือติดเรื่องบริเวณลิ้นรองเท้ากับเชือกแค่นั้นเองครับ มันทำให้เวลาใส่วิ่งต่างๆเนี่ยสำหรับใครที่มีหลังเท้าอูมุมหน่อย หรือใครที่มีหน้าเท้าที่มันกว้างๆนิดนึงที่ไม่ใช่หน้าเท้าปกติครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับช่วงตรงเนี้ยนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับตัว Alphafly 3 นะครับ รองเท้า 2 คู่นี้ไม่ได้ให้การ support อะไรคุณมาเลย อย่าลืมนะมันคือ super shoe ครับ มันมีการ support โดยการบุชั้นมาให้ประมาณนึงแหละ ถ้าคุณอยากหารองเท้าที่มัน support จัดๆอะคุณไปซื้อแบบรองเท้าสาย support Nimbus อะไรเงี้ยที่มันแบบมีชั้นบุหนาๆมี upper หนาๆพื้นหนาๆอย่างเงี้ยครับ อันนั้นเหมาะกว่า เป็นไงบ้างทุกคนกับการรีวิวรองเท้าของ 2 คู่นี้ที่มันเป็น super shoe ราคาเหยียบหมื่นจากแบรนด์ ASICS แล้วก็แบรนด์ Nike นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็มีความคิดเห็นเพิ่มเติมสำหรับรองเท้า 2 คู่นี้หรือในคอนเทนต์ที่ผมพยายามอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ฝากช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับนักวิ่งทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปการรีวิวเปรียบเทียบรองเท้า 2 คู่นี้นะ ระหว่าง Asics Metaspeed Sky Paris นะครับแล้วก็ Nike Alphafly 3 ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามช่องทางของผมนะครับ วิ่งไงอ้วนทั้งทางช่องทาง YouTube ช่องทางแฟนเพจ Facebook และก็ช่องทาง TikTok นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ